เวลาสำหรับการเดินทาง การเดินทางสู่อีกมิติหนึ่ง เป็นอย่างไร ที่รัก คุณเคยไปเที่ยวต่างมิติไหม ฉันหมายถึงการเดินทางที่พาคุณไปสู่อีกมิติหนึ่งจริงๆ ฉันแน่ใจว่า คุณต่างก็มีจินตนาการถึงจุดหนึ่งในชีวิตของคุณ ใครบ้างที่ไม่เคยฝัน ที่จะหลงทางในจักรวาล และสำรวจจักรวาลอื่นที่มียักษ์ และแม้กระทั่งหลายเวอร์ชั่นของตัวเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน เป็นไปได้อย่างไรที่จะเดินทางไปสู่มิติอื่นจริงๆ แต่ก่อนอื่น มาพูดถึงว่ามิติคืออะไรเพื่อความชัดเจน มีจักรวาลจำนวนนับไม่ถ้วนในการดำรงอยู่ แต่จักรวาลของเราเป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลเหล่านี้ ทีนี้ความคิดนี้ไม่ทำให้คุณทึ่งหรือ ฉันหมายถึงการมีจักรวาลให้เลือกนับไม่ถ้วน เป็นแนวคิดที่น่าเกรงขาม กี่ครั้งแล้วที่คุณปรารถนาที่จะเดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนาน ที่ซึ่งคุณจะมีความสุขมากขึ้น และชีวิตจะน่าตื่นเต้นกว่านี้มาก อย่าเข้าใจฉันผิด ฉันรักจักรวาลของเรา มันไม่เหมือนที่อื่น ที่ฉันสามารถไปหาเนื้อคู่ของฉันได้ ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน แต่ฉันชอบที่จะเยี่ยมชมมิติต่างๆ เพื่อความสนุกสนาน และดูว่าพวกเขาเกี่ยวกับอะไร นี่คือการเดินทางที่อาจจะไม่เกิดขึ้น เว้นแต่คุณจะเชื่อในฟิสิกส์ควอนตัม ในฟิสิกส์ควอนตัมมีทฤษฎีหนึ่ง การตีความหลายโลก ที่บอกว่ามีจักรวาลหรือมิติคู่ขนาน โดยพื้นฐานแล้วมันบอกว่าทุกสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้เกิดขึ้น ซึ่งหมายความว่าจักรวาลของเราเป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลจำนวนอนันต์ที่มีอยู่ ลองนึกภาพสถานการณ์นี้ คุณมีเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่อีกฟากหนึ่งของเมือง และคุณต้องการไปเยี่ยมพวกเขา คุณขึ้นรถและขับไปที่บ้านของพวกเขา แต่เลี้ยวผิดที่ ในระหว่างทาง และท้ายที่สุดก็หลงทาง สิ่งนี้ทำให้คุณเลี้ยวผิดอีกครั้ง จากนั้นเลี้ยวอีกทางหนึ่ง จนกระทั่งในที่สุดคุณก็มาถึงจุดหมายปลายทาง ที่แตกต่างไปจากที่คุณตั้งใจไว้ โดยสิ้นเชิง เกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้ ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้สำหรับการเดินทางของคุณ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากมีตัวเลือกมากมาย คุณจึงถูกนำเสนอ และการตัดสินใจของคุณ คุณจึงลงเอยที่ปลายทางหนึ่ง โดยเฉพาะมากกว่าที่อื่น ในทำนองเดียวกัน มีความเป็นไปได้ต่างๆมากมายสำหรับการตัดสินใจทุกอย่างที่เราทำในชีวิต ดังนั้นความเป็นจริงของเราจึงเป็นเพียงผลลัพธ์เดียวจากผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากมาย ในแต่ละช่วงชีวิตในชีวิตของเรา สำหรับคนส่วนใหญ่ แนวคิดนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวและเป็นเรื่องเข้าใจยาก แต่จริงๆแล้วเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างง่าย สมมุติว่าเราอยู่ในจักรวาลใดจักรวาลหนึ่งแล้ว และมีจักรวาลจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีอยู่ควบคู่ไปกับจักรวาลของเรา เนื่องจากพื้นที่กำลังขยายตัวในอัตราเลขชี้กำลังจึงมีเหตุผลที่จะถือว่าเวลานั้นขยายตัวแบบทวีคูณในมิติต่างๆ ในแต่ละมิติ เวลาจะไหลในอัตราที่แตกต่างกันเมื่อเทียบกับมิติอื่นๆ ซึ่งหมายความว่าจุดใดเวลาหนึ่งในมิติหนึ่งสามารถอยู่ก่อนหรือหลังจุดอื่นในเวลาในอีกมิติหนึ่งได้ เราสามารถทำอะไรกับข้อมูลนี้ได้บ้าง ณ จุดใดเวลาหนึ่งมีความเป็นจริงหลายอย่างที่มีอยู่ ในความเป็นจริงคุณมีความสุข ในขณะที่ในบางเรื่องคุณไม่ได้โชคดีนัก อาจมีความจริงที่คุณไม่เคยมีสิว หรือที่คุณถูกซอมบี้โจมตี ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณไปที่มิติใด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่ตรงหัวมุมถนนในนิวยอร์กซิตี้ ทีนี้ลองนึกภาพว่ามีจักรวาลคู่ขนาน เช่นเดียวกับจักรวาลนี้ที่ซึ่งทุกคนมีลักษณะเหมือนกัน และอาคารทั้งหมดดูเหมือนเหมือนกัน ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือ ในจักรวาลนี้คุณตัดสินใจที่จะใช้เส้นทางอื่นในการทำงานในเช้าวันนั้น และคุณกำลังยืนอยู่ที่มุมถนนในชิคาโก ในอีกจักรวาลคู่ขนาน คุณอาจจะยืนอยู่ตรงหัวมุมถนนในลอนดอน หรือปารีส หรือแม้แต่เบอร์ลิน ในความเป็นจริง อาจมีจักรวาลคู่ขนานจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งในช่วงเวลาใดก็ตาม คุณกำลังยืนอยู่บนมุมถนนจำนวนนับไม่ถ้วน ทั่วโลก เรารู้อยู่แล้วว่ามีความจริงอยู่ทางเลือกอยู่ที่นั่น สิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาล จักรวาลหลายแห่งมีอยู่พร้อมๆกัน ไม่มีทางที่จะพิสูจน์เรื่องนี้อย่างสรุปได้ เพราะความเป็นจริงทางเลือกเหล่านี้อยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ ในตอนแรกอาจดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่จะย้ายไปอีกมิติหนึ่ง แต่ถ้าคุณลองนึกคิดดู เราก็ได้เดินทางไปสู่มิติอื่นของความเป็นจริงทุกครั้งที่เราฝัน อันที่จริง นักวิทยาศาสตร์ พอล เดวี่ เชื่อว่าความฝันสามารถพาเราไปยังจักรวาลอื่นๆได้ จักรวาลของเราไม่ใช่มีหนึ่งเดียว มีจักรวาลอื่นอยู่ที่นั่น จำละครทีวียอดนิยม ฟลินต์ได้หรือไม่ มันมีพื้นฐานมาจากความคิดที่ว่าการเดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนานและมิติต่างๆ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะจองตั๋วสำหรับจักรวาลคู่ขนานเหล่านี้ มีสิ่งที่น่าสนใจกว่านี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ความจริงก็คือยังมีความเป็นจริงอื่นๆอยู่ที่นั่น พวกเขาไม่เพียงแต่เป็นไปได้เท่านั้น แต่ยังมีจริงอย่างมาก แม้แต่นาซาก็เห็นด้วย อันที่จริง นักวิทยาศาสตร์หลายคน เชื่อว่าเรามีชีวิตอยู่ใน10มิติ เราไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้ เพราะมีอยู่ในมิติที่แตกต่างกัน หรือในระนาบแห่งความเป็นจริง ดังนั้นพวกเขาจึงมองไม่เห็นเรา ลองนึกภาพห้องโถงยาวที่มีห้องหลายห้องอยู่แต่ละด้าน คุณเข้าไปในห้องหนึ่ง ความเป็นจริงของเรา และออกจากประตูหลังไปยังอีกห้องหนึ่ง มิติคู่ขนาน แต่ละห้องมีอยู่ในเวลาเดียวกันกับห้องอื่นๆทั้งหมด แต่คุณสามารถอยู่ได้ห้องทีละห้องเท่านั้น ตามที่นักวิจัยหลายคน เช่นเกรกเบอร์เดน กล่าวว่าพื้นที่และเวลาไม่ใช่สิ่งที่เราคิด ช่องว่างไม่ว่างเปล่าเลย มันเต็มไปด้วยพลังงาน หรือข้อมูลที่เรียกว่าควอนตัม นี่คือสิ่งที่ผมอยากเชื่อมาตลอด ต้องมีที่ที่ดีกว่านี้แน่ๆใช่ไหม และหากมีจักรวาลอนันต์ ก็ต้องมีที่ไหนสักแห่ง ที่เราทุกคนมีความสุขมากขึ้น และทุกอย่างก็จะดีขึ้น แต่เราจะเดินทางไปยังอีกมิติหนึ่ง ได้อย่างไร เมื่อคุณยังติดอยู่กับชีวิตที่น่าเบื่อของคุณบนโลกนี้ คำถามนี้ได้รับคำตอบโดย ดร.มิสุคาคุ ในวิดีโอของเขา ในการให้สัมภาษณ์กับวิกติ๊ง เขาอธิบายว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในยุคของเราจะทำให้เราสามารถเดินทางระหว่างจักรวาลคู่ขนานได้ คาคุกล่าว ฉันได้ข้อสรุปว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของลิขสิทธิ์ที่กว้างใหญ่และซับซ้อน ซึ่งจักรวาลคู่ขนานมีอยู่มากมาย เขาเสริมว่าดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ เรามีจักรวาลหลายแห่งที่แฮร์รี่พอตเตอร์สามารถเล่นควิด ดิชในระดับดวงดาว และคุณสามารถสร้างเวทมนต์ได้ ผมคิดว่าเมื่อเราดูกฎของฟิสิกส์ในปัจจุบัน สัญญาณทั้งหมดชี้ไปในทิศทางที่มีจักรวาลคู่ขนานจริงๆ เขากล่าว